ตอนนี้ผมจูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งหลังจูนกันนะว่าจะแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจูนเนี่ยผมเพิ่มรอบเดินเบาเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยรถมีอาการรอบตกแบบนี้นะครับแต่ว่าอันเก่าเนี่ยมันจะตกเกือบดับนะครับ ตอนนี้มันจะไม่ดับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ test รถด้วยการเปิดแอร์นะครับผม แล้วก็รอบผมเปิดไป7,000 รอบนะครับ โอเคฮะ ดูกันเลยนะครับว่ามันแตกต่างมากขนาดไหนครับ โอเคครับแป๊บเดียวก็0 ถึง 120แล้วแตกต่างจากเดิมแน่นอน เพราะว่าของเดิมเนี่ย มีเวลาพูดอธิบายได้เลยนะครับ อันนี้คือแป๊บเดียวจริงๆนะครับ ก็120แล้วนะครับ